ชายแก่ธรรมดาหรืออดีตนักรบลับระดับตำนาน เมื่อรปภ.วัยชราถูกหัวเราะเยาะต่อหน้าทุกคน แต่ไม่กี่นาทีต่อมานายพลอเมริกันกลับลงจากรถ แล้ววันทยหัตถ์ให้เขาด้วยความเคารพสูงสุด ใครกันแน่คือชายผู้นี้ อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชุดเครื่องแบบซีดจาง เรื่องราวทั้งหมดจะเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไปชายชราร่างผอมใส่ชุดเครื่องแบบรปภ.สีซีดเก่า ยืนตรงหน้าประตูอาคารราชการกลางกรุงเทพ แดดบ่ายแผดเผาเม็ดเหงื่อไหลลงตามขมับ มือที่เคยสั่นกลับแน่นิ่งขณะยกมือขึ้นวันทยหัตถ์ต่อรถยนต์สีดำเงา พนักงานในตึกมองผ่านกระจกด้วยความเบื่อหน่าย บางคนหัวเราะเบาๆคิดว่าเป็นทหารด้วยไง เสียงกระซิบกระซาบแววตาดูแคลนกระจายทั่วโถงหน้า รถยนต์คันนั้นหยุดสนิท ชายร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบนายทหารอเมริกันก้าวลง ทุกสายตาเปลี่ยนเป็นตกตะลึงในทันที เขาหยุดยืนตรงหน้าชายชราแล้วค่อยๆยกมือวันทยหัตถ์กลับอย่างเต็มยศ ความเงียบโรยตัวคล้ายอากาศหยุดนิ่ง เสียงรองเท้าบูทตอนนายทหารกระทบพื้นหินดังชัดเจน หัวใจของผู้คนในตึกเต้นแรงขึ้น ไม่มีใครพูดอะไรออกมาได้ ชายชราไม่ขยับ เพียงแค่ยิ้มบางๆแล้วลดมือลงอย่างมั่นคง นายทหารอเมริกันโน้มศีรษะต่ำเล็กน้อย เหมือนเป็นการให้เกียรติสูงสุด คนในอาคารพากันออกมายืนเรียงแถว บางคนเริ่มซุบซิบเขาเป็นใครกันแน่ ทำไมนายทหารระดับสูงถึงเคารพเขาแบบนั้น ในห้องบัญชีเจ้าหน้าที่ค้นข้อมูลย้อนหลัง มือหนึ่งเลื่อนแฟ้มเอกสารเก่า รูปถ่ายขาวดำใบหนึ่งหล่นลงจากแฟ้ม เป็นภาพชายหนุ่มในชุดเครื่องแบบทหารไทย ยืนคู่กับนายพลอเมริกันในสงครามเวียดนาม ข้างใต้เขียนว่า พันโทพิเศษสุรเชษฐ์ธงชัยผู้บังคับบัญชาหน่วยลับร่วมไทยสหรัฐ อากาศในตึกเหมือนจะเย็นลงในทันที คนที่เคยหัวเราะกลับยืนนิ่งด้วยใบหน้าซีดเผือด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกระซิบกับอีกคนเบาๆเราดูถูกฮีโร่ของชาติไปเหรอ เสียงกระซิบแผ่วเบานั้นแผ่กระจายไปทั่วโถง ไม่มีใครกล้าสบตาชายชรา เขาเดินผ่านฝูงชนที่เปิดทางให้อย่างเงียบงัน ฝีเท้าของเขาหนักแน่นแต่ไม่รีบร้อน ทุกย่างก้าวเหมือนบ่งบอกถึงอดีตที่ไม่ธรรมดา สายตาของเขาเฉียบคมแม้จะเต็มไปด้วยริ้วรอย แววตานั้นไม่ใช่ของรปภ.ธรรมดา แต่มันคือแววตาของผู้นำที่เคยเห็นสงครามและความตายมาแล้ว เสียงโทรศัพท์ภายในอาคารดังขึ้นพร้อมกันหลายเครื่อง คำสั่งด่วนจากเบื้องบนให้ทุกฝ่ายอำนวยความสะดวกสูงสุด ชื่อของเขาปรากฏอยู่ในระบบระดับความลับขั้นสูงสุด เจ้าหน้าที่ไอทีมือไม้สั่นเมื่อเปิดไฟล์ประวัติ เขาเคยช่วยชีวิตนายพลสหรัฐกลางสมรภูมิ เขาเคยบุกเดี่ยวเข้าเขตศัตรูเพื่อช่วยนักโทษสงคราม เขาเคยได้รับเหรียญกล้าหาญจากสองประเทศ ชายชราเดินไปนั่งที่ม้านั่งเล็กๆใต้ร่มไม้ข้างอาคาร นกตัวหนึ่งบินลงมาหยุดบนต้นไม้เหนือหัวเขา สายลมพัดเบาๆผ่านใบไม้แห้งเสียงเหมือนเสียงกระซิบของอดีต เขาหลับตาลงชั่วครู่สูดลมหายใจลึก ไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่เหมือนเพื่อระลึกถึงบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่ไม่มีใครในที่นี้เข้าใจ แม้ไม่มีคำอธิบายใดจากปากของเขา แต่ทุกคนรู้ดีแล้วว่า ชายชราคนนี้ ไม่ใช่เพียงผู้เฝ้าประตูธรรมดาอีกต่อไปเงาของเขาทอดยาวบนพื้นคอนกรีต แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงสีทองส่องต้องใบไม้ไหว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มือที่เคยถือแฟ้มแน่นบัดนี้สั่นเบาๆท่านครับขอโทษที่เราไม่รู้ เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน ชายชราเพียงลืมตาขึ้นมองด้วยแววตานิ่งสงบ ไม่มีคำตำหนิไม่มีความโกรธเกรี้ยวในแววตานั้น เขาเพียงยิ้มแล้วพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงเรียบ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ฉันก็แค่ทำหน้าที่ของฉัน ประโยคนั้นเหมือนมีน้ำหนักมากกว่าคำบรรยายใดๆมันทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนถูกกระแทกเข้าใจกลางอก มีบางคนเริ่มหลบตา บางคนถอนหายใจเบาๆด้วยความรู้สึกผิด ความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ไม่ใช่ความอึดอัด มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความเคารพ นายทหารอเมริกันเดินเข้ามาอีกครั้ง เขาถอดหมวกอย่างช้าๆแล้ววางไว้ข้างเท้าชายชรา จากนั้นเขาหันไปหาฝูงชน พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ชายคนนี้คือคนที่ช่วยชีวิตผมไว้ เขาเคยเป็นครูฝึกให้กับหน่วยพิเศษของเรา หากไม่มีเขาผมอาจไม่ได้มายืนที่นี่ในวันนี้ ผู้คนเริ่มยืนตรง บางคนยกมือวันทยหัตถ์ บางคนโค้งศีรษะช้าๆด้วยน้ำตาคลอเบ้า เด็กหนุ่มคนหนึ่งในชุดรปภ.รุ่นใหม่ ยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจของเขาสั่นสะเทือน เหมือนได้เห็นเส้นทางใหม่ที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อน เขาเดินเข้าไปยืนเคียงข้างชายชรา ยกมือวันทยหัตถ์อย่างภาคภูมิ โดยไม่ต้องพูดอะไร เขารู้แล้วว่าหน้าที่ของตน มีความหมายมากเพียงใดชายชราหันไปมองเด็กหนุ่ม แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เขาพยักหน้าเบาๆ เหมือนส่งต่อบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น ในใจเด็กหนุ่มเกิดความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกภาคภูมิแทรกซึมเข้าทุกอนู ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องแบบ แต่เป็นเกียรติของคนที่เลือกจะยืนอยู่แนวหน้าอย่างเงียบงัน เสียงนกร้องไกลๆลอยมากับสายลมเย็นยามเย็น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มอมชมพู ผู้คนค่อยๆสลายตัวกลับเข้าอาคาร แต่ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป หัวหน้าแผนกเดินมาหยุดตรงหน้า เขาถอดหมวกอย่างเคารพแล้วพูดเสียงสั่น ขออภัยในทุกสิ่งที่ผ่านมา ผมขออนุญาตย้ายท่านไปยังตำแหน่งที่เหมาะสมกว่านี้ ชายชราเพียงยิ้ม แต่สายตานั้นสงบนิ่งดั่งภูเขา ไม่จำเป็นที่นี่ก็ดีแล้ว บางครั้งการยืนอยู่เงียบๆก็มีค่ามากกว่าคำพูดหลายพันคำ คำพูดนั้นดังก้องในใจของทุกคน เหมือนบทเรียนที่ไม่ต้องใช้กระดาน แต่สลักอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ชายชรายังคงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เงาสุดท้ายของเขา ไม่ใช่เงาของคนเฝ้าประตูอีกต่อไป แต่คือเงาของตำนาน ที่ครั้งหนึ่งเคยปกป้องประเทศด้วยหัวใจทั้งดวง แสงไฟจากเสาไฟริมทางเริ่มส่องสว่าง แมลงกลางคืนเริ่มส่งเสียงร้องในความเงียบ บรรยากาศรอบตัวสงบแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ผู้คนที่เดินผ่านยังคงเหลียวมองชายชราด้วยสายตาเปลี่ยนไป เด็กหนุ่มรปภ.ยังคงยืนเคียงข้าง ไม่ขยับไปไหน ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ในใจกลับสงบอย่างประหลาด ท่านครับ แล้วทำไมถึงกลับมาเป็นรปภ.ครับ เขาถามด้วยความลังเล ชายชรายิ้มเล็กน้อย แววตาฉายแสงแห่งความทรงจำ เพราะที่นี่ยังต้องมีคนยืนเฝ้า คนที่เข้าใจว่าความสงบสุขไม่ได้มาจากอำนาจ แต่มาจากความเสียสละของคนที่ไม่มีใครเห็น เด็กหนุ่มเงียบไป เขาไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่ในใจกลับรู้สึกแน่นอก เหมือนได้เรียนรู้บางสิ่งที่ไม่มีในตำราใด เสียงลมหายใจของค่ำคืนพัดผ่านเบาๆ ใบไม้ไหวในจังหวะสงบงาม ชายชราหลับตาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะรู้ดีว่า เขาได้ส่งต่อบางสิ่งไปแล้ว บางสิ่งที่ไม่มีวันลบเลือนจากหัวใจของคนรุ่นใหม่ แม้โลกจะเปลี่ยนไป แม้สงครามจะจบสิ้น แต่เกียรติศักดิ์ศรีและหน้าที่ จะยังคงอยู่ ในเงาของชายคนหนึ่ง ที่ใครๆเคยคิดว่าเป็นแค่รปภ.เด็กหนุ่มยังคงยืนอยู่ข้างเขา แสงไฟสลัวส่องลงมาบนเครื่องแบบสีซีดของชายชรา เงาของทั้งสองทอดยาวไปบนพื้นทางเดิน สองรุ่นสองใจแต่สายเลือดเดียวกันของผู้ปกป้อง ภายในใจของเด็กหนุ่มเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ไม่ใช่จากคำสั่งไม่ใช่จากตำแหน่ง แต่จากการกระทำที่เงียบงัน และความกล้าหาญที่ไม่ต้องอวดอ้าง เขาหันไปมองชายชราอีกครั้ง สายลมพัดผ่านเบาๆทำให้ใบไม้ไหวช้า เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ให้ช่วงเวลานี้สลักลงในความทรงจำ ภายในอาคารชั้นบนสุด ผู้บริหารระดับสูงมองภาพผ่านกล้องวงจรปิด ไม่มีเสียงใดจากห้องนั้น มีเพียงสายตานิ่งลึกที่จ้องภาพชายแก่ในจอ เขายังไม่เปลี่ยนเลย ผู้บริหารคนหนึ่งพูดขึ้นเบาๆยังเหมือนตอนที่ยืนอยู่หน้าค่ายเมื่อ20 ปีก่อน เสียงถอนหายใจดังขึ้นในความเงียบ อีกคนพึมพำตาม เราเคยเป็นลูกน้องเขาตอนนั้นเขาคือฮีโร่ของพวกเรา ไม่มีคำสั่งไม่มีการประชุม แต่ทุกคนในห้องลุกขึ้นพร้อมกัน ยืนตรงหันหน้าไปยังหน้าต่างที่มองลงไปยังด้านล่าง ที่ซึ่งชายชราผู้นั้นยังคงนั่งอยู่เงียบๆใต้ต้นไม้เดิม ความเคารพที่แท้จริงไม่ต้องส่งเสียง มันคือการกระทำ คือการไม่ลืม คือการยืนหยัดแม้โลกจะไม่หันมามอง และในค่ำคืนนั้น ใต้แสงไฟอ่อนๆชายชราผู้นั้น ยังคงนั่งเฝ้าประตูเหมือนทุกวันที่ผ่านมา พร้อมหัวใจที่หนักแน่น และศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันจางหายลมหายใจของค่ำคืนยังคงเย็นสงบ ผู้คนเริ่มกลับบ้าน แสงจากหน้าต่างในตึกค่อยๆดับลงทีละชั้น แต่ใต้ต้นไม้นั้นชายชรายังคงนั่งอยู่ มือเหี่ยวย่นลูกกระเป๋าเสื้อด้านในเบาๆเขาหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมา เปิดฝาด้วยความระมัดระวัง ข้างในคือเหรียญตราสีทองหม่น เหรียญที่เคยได้จากภารกิจลับที่ไม่มีใครรู้ เหรียญที่เขาไม่เคยอวด ไม่เคยแขวนบนผนัง แต่เก็บไว้แนบหัวใจตลอดหลายสิบปี เขามองมันเงียบๆแววตานิ่งลึกปนเศร้าจางๆเหมือนภาพในอดีตผุดขึ้นมา เสียงระเบิดเสียงเพื่อนร่วมรบเสียงวิทยุสื่อสาร เขาหลับตาลง ความเงียบล้อมรอบเหมือนอ้อมกอดของความทรงจำ ในความมืดนั้นเขาไม่ได้อยู่คนเดียว วิญญาณของเพื่อนร่วมรบยังคงเฝ้ามองอยู่เคียงข้าง และเมื่อเวลาเดินไปจนถึงเที่ยงคืน ชายชราลุกขึ้นอย่างช้าๆเก็บกล่องใส่กระเป๋า ยืดหลังตรงแล้วเดินตรวจพื้นที่รอบสุดท้ายของวัน ก้าวเท้าของเขาไม่หนักแน่นเหมือนเดิม แต่ยังคงมั่นคงในจังหวะ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยวินัย ไม่ใช่เพราะหน้าที่สั่ง แต่เพราะหัวใจเขาเลือกจะเดินเส้นทางนี้จนถึงที่สุด ขณะที่ไฟดวงสุดท้ายในอาคารดับลง เงาของชายชราก็กลืนหายไปในความเงียบ แต่เรื่องราวของเขา จะยังคงถูกเล่าขาน ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยสายตา ของทุกคนที่ได้เห็นเขายืนเฝ้าประตู ในวันที่ไม่มีใครเหลียวแลเช้าวันใหม่มาถึงอย่างเงียบงัน แสงแรกของอาทิตย์ส่องลอดผ่านใบไม้ หยาดน้ำค้างเกาะตามปลายหญ้า อากาศเย็นชื้นแต่นุ่มนวล เด็กหนุ่มรปภ.มาถึงก่อนเวลา เขาตั้งใจจะมารับเวรเช้า แต่วันนี้เขาไม่ได้มาแค่ทำงาน เขามาด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป เขาเดินตรงไปยังม้านั่งใต้ต้นไม้ ที่ซึ่งชายชราเคยนั่งทุกเช้า แต่ม้านั่งวันนี้ ว่างเปล่า ไม่มีร่างผอมของชายผู้เป็นตำนาน เขาหันซ้ายขวาสายตามองหา หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น แต่สิ่งที่เขาเห็นคือกล่องไม้ใบเดิม วางอยู่บนม้านั่งพร้อมโน้ตแผ่นเล็กๆมือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะเปิดกระดาษ ลายมือสั่นๆเขียนด้วยปากกาหมึกดำ ถึงเจ้าหนุ่มข้าฝากประตูนี้ไว้กับเจ้าแล้ว จงเฝ้ามันด้วยศักดิ์ศรีไม่ใช่แค่หน้าที่ ใต้โน้ตนั้นคือเหรียญตราทองหม่น สิ่งเดียวที่ชายชราไม่เคยยกให้ใคร เด็กหนุ่มน้ำตาคลอเบ้า หัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยเกียรติ เขาหยิบเหรียญขึ้นมาแนบอก ยืนตรงหายใจลึก แล้วเงยหน้ามองตึกสูงตรงหน้า จากวันนี้เขาไม่ได้เป็นแค่รปภ.อีกต่อไป เขาคือผู้สืบทอดเงาของชายชรา เงาที่จะเฝ้าประตูนี้ต่อไป ไม่ใช่เพื่อใครมองเห็น แต่เพราะเขารู้ว่าหน้าที่นี้ มีค่าเพียงใดในเงียบงันของมันเด็กหนุ่มยืนอยู่นิ่งๆสายลมยามเช้าพัดผ่านใบไม้ไหว แสงแดดสีทองเริ่มส่องต้องหน้าอกที่เขาแนบเหรียญไว้ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นเหมือนมือของชายชราแต่ไหล่เบาๆเสียงนาฬิกาตอกเวลาในตึกเริ่มดังขึ้น วันทำงานใหม่เริ่มต้น ผู้คนทยอยเข้ามาในอาคาร แต่สายตาหลายคู่เริ่มมองเขาด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพราะเครื่องแบบที่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะยศหรือตำแหน่ง แต่เพราะบางอย่างในแววตาเขา เต็มไปด้วยความกล้าหาญและศักดิ์ศรี หัวหน้าแผนกเดินผ่านมา หยุดยืนตรงหน้าเด็กหนุ่ม เขามองหน้าแล้วพยักหน้าช้าๆไม่พูดอะไรแต่สายตาแสดงความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เด็กหนุ่มยกมือวันทยหัตถ์ มั่นคงสงบเหมือนที่เคยเห็นชายชราทำทุกเช้า วันนี้เขาได้เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การยืนเฝ้าประตู แต่มันคือการเฝ้าเกียรติ การยืนอยู่เพื่อปกป้อง แม้ไม่มีใครรู้จักชื่อ แม้ไม่มีเสียงปรบมือ เขาเดินกลับไปยังประตูใหญ่ ยืนตรงกลางแขนตรวจตรารถที่เข้าออก แววตานิ่งลึกและมั่นคง ผู้คนที่เคยมองผ่านตอนนี้เริ่มชะลอฝีเท้ามองกลับด้วยสายตาใหม่ ในมุมเงาของตึกสูง ราวกับเงาหนึ่งยังคงยืนอยู่ข้างเขา เงาของชายผู้จากไป แต่ทิ้งไว้ซึ่งความกล้าหาญ และหัวใจของนักรบที่ไม่มีวันลบเลือน แสงแดดยามสายเริ่มอบอุ่นขึ้น เสียงจราจรหน้าอาคารคึกคักตามปกติ แต่ภายในใจของเด็กหนุ่มรปภ.คนนั้น กลับสงบนิ่งกว่าทุกวันในชีวิตที่ผ่านมา เขามองออกไปยังถนนเบื้องหน้า ที่ซึ่งผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างเร่งรีบ ไม่มีใครรู้ว่าวันนี้เขาเฝ้าประตูด้วยหัวใจของสองคน ของเขาและของชายชราผู้เป็นตำนาน สายลมพัดแผ่วผ่านราวกับเสียงกระซิบ เสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขา เจ้าทำได้ดีแล้ว ประโยคนั้นก้องในใจเขาอย่างแผ่วเบา เขาก้มหน้ามองเหรียญที่แนบอก ยิ้มออกมาเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่เข้าใจหน้าที่ของตนอย่างแท้จริง และเมื่อเวลาเดินไปอีกนาที เขายืนตรงเงยหน้าขึ้นอย่างมั่นคง เสียงวิทยุเรียกเข้าจากศูนย์ควบคุม เขากดรับด้วยน้ำเสียงนิ่ง จุดประตูพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ ในจังหวะนั้นเอง ภาพของชายชราเหมือนจะปรากฏในความทรงจำสุดท้าย เขายืนอยู่เงียบๆใต้ต้นไม้เดิม ยิ้มบางๆด้วยสายตาที่อบอุ่น แล้วค่อยๆหายไปกับสายลม อย่างสง่างาม เรื่องราวของชายชราผู้เฝ้าประตูจึงจบลงตรงนั้น แต่เกียรติและศักดิ์ศรีของเขา ยังคงอยู่ ในหัวใจของผู้ที่เข้าใจความหมายของการยืนตรง โดยไม่ต้องการเสียงปรบมือใดๆบนโลกใบนี้